ในดินแดนมนุษย์ได้มีเด็กน้อยเกิดขึ้นในชนเผ่าเซียนซีบริเวณแม่น้ำถาหลีมู่หัวหน้าเผ่าคือต้วนเซียนภรรยาคือวาเซียนซึ่งเป็นพ่อและแม่ของเจียวเซียน ในวันเจียวเซียนเกิดต้วนเซียนรีบกลับมาจากการประชุมในเผ่าเมื่อรู้ข่าวว่าภรรยาเจ็บท้องใกล้จะคลอดเต็มที่จึงรีบควบม้าจากที่ประชุมมุ่งกลับบ้านทันทีวาเอ๋อวาเอ๋อวาเอ๋อ ต้วนเซียนลงจากม้าแล้ววิ่งมาที่กระโจมแล้วตะโกนชื่อภรรยาด้วยความดีใจว่าเอ๋อลูกของเราเป็นยังไงบ้างเขาแข็งแรงดีไหมเป็นหญิงหรือชายนายท่านนายน้อยแข็งแรงมากเลยท่านรีบดูเถอะ แม่นมของวาเซียนพูดพร้อมส่งเด็กทารกชายให้กับต้วนเซียนด้วยความดีใจจึงยืนตั้งสติอยู่พักหนึ่งแล้วค่อยๆใช้มือทั้งสองอุ้มทารกออกมาจากแม่นมแล้วน้ำตาของลูกผู้ชายที่ไม่เคยหลั่งให้ใครเห็นก็ไหลออกมาด้วยความดีใจที่สุดในชีวิตลูกพ่อข้าเป็นพ่อแล้วข้าเป็นพ่อแล้วข้าจะตั้งชื่อเจ้าว่าเจียวเซียนหลังจากเจียวเซียนเกิดมาได้ไม่นาน เกิดสงครามชนเผ่าขึ้นทำให้ต้วนเซียนตายในสนามรบและเผ่าเซียนซีก็ล่มสลายวาเซียนที่หนีออกมาจากเผ่าได้แต่ด้วยอาการบาดเจ็บใกล้จะหมดลมหายใจลงทุกทีเธอจึงเดินไปริมแม่น้ำแล้วจึงนำลูกน้อยใส่ตะกร้าพร้อมมีดสั้นที่ต้วนเซียนเคยใช้และเคล็ดวิชามีดสายลมแล้วเขียนจดหมายไว้ว่าเจียวเจียวเอ๋อแม่ไม่อาจเลี้ยงดูเจ้าได้เจ้าอย่าโทษใครเลยนะให้โทษที่แม่เจ้าผิดเอง วาเซียนพูดพร้อมกับหลั่งน้ำตาด้วยความเป็นห่วงลูกและหัวใจที่แตกสลายและเสียใจที่ตัวเองจะไม่ได้เลี้ยงดูลูกอีกต่อไปจากนั้นวาเซียนจึงเอาตะกร้าลอยลงแม่น้ำและตั้งจิตภาวนา ข้าแต่พระโพธิสัตว์ข้าอ้อนวอนท่านโปรดเมตตาให้ลูกชายของข้าปลอดภัยด้วยเถอะหลังจากตะกร้าไหลไปตามน้ำได้ไม่ไกลนักวาเซียนก็ใช้มีดแทงเข้าที่ท้องจนสิ้นลม